ครับจากคลิปที่แล้ว ที่ เราซื้อแอร์ ตู้นะครับ เอามาใส่มุ้งแอร์ ก็โอเคนะครับ เย็นสบาย หายห่วง แต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเราอยู่ตึกพาณิชย์นะครับ ตึกพาณิชย์ซึ่ง ตอนนี้เรา ใช้ตัวท่อแอร์เนี่ยเป่าเข้าไปในครัวนะครับ ก็คือปล่อยลมร้อนเข้าไปในครัว แต่ว่า มันก็ ความร้อนมันก็ ระอุอยู่ในบ้านอยู่ดี นะครับ เพราะว่า เตียงกับ ประตู ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกัน นะครับ วันนี้จะมาทำ อะไร เล่นสักหน่อย โดย จะต่อท่อ แอร์ระบายความร้อน ออกไปที่ประตูปล่อยออกไปนอกบ้านเลยนะครับ แต่ จะสั่งซื้อท่อมาก็ น่าจะหลายเมตรอยู่แล้วมันก็น่าจะหลายบาทอยู่นะครับ ก็เลยจะลอง หาอะไรที่ ไม่เปลืองงบมาก มาลองทำดู แล้วดูว่ามันจะใช้ได้ไหม สิ่งแรกที่ คิดได้ที่จะเอามาลองก็คือนี่เจ้าตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ ถุงขยะ เป็นถุงใส่ขยะนะครับ ไปซื้อจากร้าน20 บาทมา อันนี้20 บาท กรรไกรแล้วก็ได้กาวมานะครับ ก็คือว่า จะเอาไอ้ถุงเนี้ย <coughs> ทำเป็นท่อ ทุกคนเคยเห็น ท่อที่เขาเอา เป็นท่อผ้า หรือท่อที่เป็นยางที่เขาเอาใช้กับ ปั๊มน้ำไหมครับ ผมจะทำแบบนั้นนะครับ ลองดูว่ามันจะสามารถระบายความร้อนออกไปข้างนอกบ้านได้ไหม นะครับ โดย จะเอาเนี้ย ทำเป็นท่อต่อจากไอ้ท่อตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ต่อไปปล่อยนอกบ้านนะครับ มาเดี๋ยวลงมือทำกันเลย นี่นะครับพอแกะออกมามันก็จะเป็นม้วนๆแบบนี้ เดี๋ยวจะ ขั้นแรก เดี๋ยวทำไงดี จะวัดความยาวก่อน ที่ซื้อมาไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่า จะถึงไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ โอเค ได้อยู่ แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ คือ ไอ้ถุงขยะแบบม้วนแบบเนี้ย เขา มีรอยต่อตรงก้นนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ทะลุถึงกันนะ มีรอยต่อตรงก้น ซึ่งเราจะต้อง ตัดตรงก้นออกแล้วก็ ใช้กาวเมื่อกี้ เอามาติดกัน นะครับ โดยทำให้มันเป็น ท่อเป็นรูปทรงวงกลมเป็นท่อมานะครับ เดี๋ยวลงมือทำเลย เพื่อนๆครับ ไม่รู้กาวจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะแกะมาแล้วมัน มีที่แบบ ปาดกาว หรือว่า มันใช้ผสมกาวคงไม่มั้ง น่าจะเอาไว้ปาดกาวมั้งครับ ให้มาด้วย กันน้ำอะไรประมาณนี้ จะติด พอดีผมเจอในร้าน20 บาทแล้วก็คว้ามา ก็น่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ ลองดูแล้วกัน เขาเดิมมันนี้เนาะ นี่นะครับพอกางมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นแบบค่อนข้างที่จะบาง นี่นะครับ ก็จะเอาส่งไปเงี้ย นะครับ ไปลงมือทำกัน นี่นะครับ ข้อต่อตรงตูดมัน เราก็จะฉีก ออก นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมี มืดหน่อยนะครับเพราะทำตอนเย็น รอยต่อตรงก้นมันเห็นไหมครับ ซึ่งมันจะไม่ทะลุ เดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงก้นนี้ออก เพื่อให้มันทะลุนะครับ แล้วเราก็เอามาต่อกับอันนี้ นะครับแล้วก็ต่อไปทอดๆไปนะครับ จะสุดนู่นนะครับ ไปเดี๋ยวไปลงมือทำกัน นี่ครับ <coughs> ทำเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะ ประหลาดประหลาดนะครับ เปลี่ยนจากกาวมาใช้ เทป ติดแทนนะครับง่ายกว่า กาวที่เอามาใช้มันเหนียวมาก ถ่ายตอนคืนนะครับมันก็จะมืดๆหน่อย เดี๋ยวจะลองเทสกันดูเลยนะครับ ผมได้10 ปั๊บ โอ้ ปื๊ด เห็นไหมครับโอ้โหลมแรงมาก นี่ โอเค ตรงนี้หลุดซะแล้ว เปิดแฟลชยังไงวะเนี่ย ลมออกนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับพอง ตรงนี้รั่ว เทปนี่ไม่ค่อยจะดีเลย มีรั่ว เทปมันหลุดนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ งบประหยัด ซื้อถุงขยะสีดำนี้มา 20 บาท ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาแบบนี้ ต้องเดินท่อไกลนะครับ แก้ปัญหาโดยราคางบประมาณที่มีจำกัดถูกๆ เอาไปทดลองเอาไปแปลงทำดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ